ครับขณะนี้ 11:53 นาทีนะครับ 11:53 นาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับสวัสดีทุกท่านทุกคน นะครับนี่ก็ได้เวลาหลวงตาท่านได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับไปยังอำเภอชัยปราการ นะครับ แล้วก็ญาติธรรมท่านก็ขออนุญาตหลวงตาท่านได้ถ่ายภาพนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนาะเสร็จแล้วครับ <laughs> ไปแคปเอาภาพได้แล้วพี่นะของตั้มดั้มซิ่งผมจับภาพไว้อยู่เมื่อกี้ <laughs> เห็นพี่วิ่งเข้าไป <laughs> สวัสดีญาติธรรมทุกท่านคนครับผม ทุกท่านทุกคนนะครับขณะนี้หลวงตาท่านได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เรายังโชคดีหน่อยนะครับจุดนี้มีร่มครับมีร่ม อ๋อ
อันนี้เป็นนักข่าวหรือเปล่าคะช่องอะไร
ผมตั้มดั้มซิ่งพี่
อ๋อโอเค
ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมไปตลอดเส้นทางครับไม่ใช่นักข่าว
อ๋อโอเค
<laughs>
ได้บุญพร้อมๆกันนะจ๊ะ อนุโมทนา
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านคุณแม่รอไปแคปผมก็ได้เด้อถ้าถ่ายไม่ทันยกน้ำขึ้นได้เลยครับ
สวัสดีนะคะครูบาบุญชื่นนะคะ
บุญชื่นพี่หลวงตาบุญชื่นครับผม
ตาบุญชื่นใช่ค่ะ ก็พูดบุญชื่นนะเนี่ย
<laughs>
ร้อนขนาดเนอะ สาธุยกมือถอยหลังลูก นะคะ
จับภาพแล้วหลบเลยนะพี่นะเปิดช่องทางไว้นะครับ
ค่ะ
อีเบสเตรียมพร้อม
ค่ะ
เตรียมยกน้ำเลยนะพี่นะยกน้ำขึ้นถวายท่านเลยครับ
ยกน้ำเลยจ้า
ยกน้ำไว้เลยนะครับ ถอดหมวกด้วยนะครับผม
แล้วไผ่ยกน้ำขึ้นรถอ่ะ รักกันนะเราตะพูดเรา แบ่งกันนั่งกันเพื่อต่อยตังนี่พ่อง
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเที่ยงนะครับผม แม่ชีเดินกี่วันครับแม่ชี5 วันเนาะครับเนาะครับผมสาธุอนุโมทนาบุญครับผม แม่ชีท่านมาเดินร่วมกับหลวงตานะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับท่านบอกว่าจะเดินสัก5 วัน ครับคุณแม่นี่นะครับนี่ก็เป็นพระแม่ธรณีนะครับโน้นะครับ ครับ
เก็บด้านหลังเก็บด้านหลังค่ะพี่วางเลยพี่ไม่ได้เคาะวางค่ะวาง
คุณแม่พนมมือไว้ พนมมือ คุณแม่ใส่กระเป๋าแล้วพนมมือเอาใส่กระเป๋าก่อนเร็วเอาใส่กระเป๋าก่อนแล้วพนมมือแล้วหลวงตาจะให้พร พนมมือได้เลยถ้าใส่กระเป๋าแล้ว
ออกนะคะมีเงินเราออกหลวงตาไม่เคาะนะคะ
ท่านไหนมี นี่พี่ๆท่านถวายเข็มกับด้ายนะครับ เข็มกับด้ายสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
เตรียมยกน้ำขึ้นได้เลยนะพี่นะด้านหน้านะครับ
ครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
เตรียมยกน้ำนะพี่นะยกได้ไหมยกได้ยกเนาะถ้ายกไม่ได้ก็จับไว้ได้นะครับ ออกมาจากหน้าวัดแล้วนะครับบริเวณหน้าวัดแล้วญาติธรรมทุกท่านทุกคน นี่พี่ๆท่านก็มาแล้วนะครับเนี่ย
หลวงตากลับมาแล้วครับ
<laughs> ออกจากบริเวณหน้าวัด นะครับนี่ วัดบ้าน อายนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านออกมา ธุดงค์ออก ถนนเส้นหลักแล้วนะครับซึ่ง ด้านหน้านี้นะครับญาติธรรมท่านก็มารอกราบไหว้ขอพรเยอะมากครับ นี่นะครับมองไปนี่ ญาติธรรมหนาแน่นมากนะครับที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น เตรียมพร้อมนะพี่นะ เตรียมพนมมือโอ้อันนี้อะไรนี่ อันนี้คุณแม่ถวายอะไรครับ อ๋ออันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมครับข้างล่าง อ๋อสาธุครับผม ข้างล่างเป็นหนังสือพิมพ์
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับมากี่คน
มาคนเดียว
มาคนเดียว เตรียมพร้อมเลยนะพี่นะเตรียมยกน้ำเลยนะครับ
ยกน้ำมายกน้ำครับ
เตรียมยกน้ำ
ไม่ต้องก้มนะฮะไม่ต้องก้มครับ
ถอดหมวกด้วยนะพี่นะ
จับไว้ฮะยกไม่ได้จับไว้นะ
ถอดหมวกรับพรนะครับ
หมวกฮะหมวก
ถอดหมวกรับพรยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
ยก
ยกได้เลยคุณแม่ ของพี่ยกแต่น้ำตาลก็ได้ยกแต่น้ำอ้อยก็ได้ <laughs> ไม่ต้องยกถึงตะกร้า
เดี๋ยวหลวงตากับตะกร้า
<laughs> นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่หลวงตาท่านได้ธุดงค์ต่อนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ นี่นะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> นี่นะครับญาติธรรมท่านก็รอกันเยอะนะครับด้านหน้านี่ เตรียมยกเลยนะคุณแม่นะครับผม
ไม่ต้องยกหรอกครับวางไว้งั้นแหละฮะ
ของพี่2 แพ็คจับไว้ได้
จับไว้ฮะ
จับไว้ได้พี่
ถ้าแพ็คเดียวยกครับ
เตรียมยกเลยครับเตรียมยกได้เลยนะครับ พนมมือก็ได้บุญแล้วพี่ ไม่มีสิ่งของไม่เป็นไรนะครับพนมมือก็ได้บุญแล้วเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันครับ
ยกน้ำถวายครับยกน้ำถวายปัจจัยนะครับ ถอดหมวกทั้งคู่นะครับ
ครับซึ่งญาติธรรมที่รอหลวงตาเยอะมากครับด้านหน้านี่
น้ำยกได้ยกนะครับ
ยกน้ำไว้นะครับ สำหรับหลวงตาเคาะแล้วด้านหลังวางได้เลยด้านหน้ายกไว้รอก่อนนะครับ
คุณยายจับน้ำไว้นะครับจับน้ำถวาย นั่นแหละครับไม่ต้องยกนะจับไว้เฉยๆ
ยกขึ้นก่อนนะครับเนาะยกไปรอหลวงตาได้เลย นะครับ สวัสดีครับผม อันนี้โรงเรียนไหนครับอาจารย์ มานายนะครับ เอา มีคุณแม่โปรยลูกอมด้วยนะครับนี่ <laughs> โปรยลูกอม
จับน้ำยกเลยครับ
ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม